รับประทานแบบนี้ครับคุณหมอครับคุณหมอบอกว่าตัวนี้คือได้อย.มา ตั้งแต่ปี 40 ซึ่งเป็นน้ำ
ครับผมเป็นเครื่องดื่มครับผม
นะฮะเป็นเครื่องดื่ม และปี 46 ก็ได้อย.มาเลขที่ 1030894010003 นะครับ
ครับ
บรรจุแบบนี้เป็นแคปซูล
เป็นกระสุน
ผมถามนิดหนึ่งว่าจากผลกุหลาบป่ามาเก็บแคปซูลแบบเนี้ย
ครับ
คุณค่าทางโภชนาการนะครับมันเต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ครับผมเราสกัด
ครับ
มาเมื่อก่อนก็เป็นเครื่องดื่มเป็นผลไม้
ครับ
คือยังไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวนี้สกัดเป็นรวนๆอยู่ที่ข้างในอยู่ครับ
ครับผม ก็คือในลักษณะของการทานผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะถามว่าเอ๊ะจะรับประทานสักประมาณกี่กล่องกี่เดือนกี่ปีถึงจะเห็นผลชัดเจน
ครับผม พูดถึงอันนี้ต้องจริงๆแล้วนะพูดถึงต้องแล้วแต่คน
ครับ
บางคนก็อาจจะเร็วนิดนึง
เอาเป็นว่าคนที่ร่างกายสมบูรณ์
ครับสมบูรณ์ก็ยังไม่ใช่เกี่ยวกับสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เกี่ยวกับทุกคนสุขภาพไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะบางคนก็โอเคอาจจะปุ๊บปั๊บกินเข้าไป
ครับ
กี่วันเขารู้สึกมี
อืม
บางคนก็อาจจะช้าหน่อย
อืม
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันอยู่เมื่อกี้ผมบอกแล้วอันนี้เป็นผลไม้
ครับ
กินเข้าไปเหมือนกันเรา เมืองไทยเราอันเนี้ยเราทุกผลไม้ทั่วๆไป
ครับ
ครับผมบางคนกินเข้าไปมะเขือเทศโอเคถ่ายไหม ปุ๊บปั๊บถ่ายเลยสบายเลย
อืมอืมอืม
บางคนกินเข้าไปอาจจะก็ต้อง 2-3 วันจะถ่าย
อืม
บางคนก็อาจจะไม่ถ่าย
อืม ครับ
ใช่ครับผม
อ่า
แต่เนี่ยเป็นผลไม้อย่างหนึ่งผมก็บอกอันนี้ต้องแล้วแต่บางคนส่วนมากเราแน่นอนจะพูดถึงประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะ15 วัน
อืม
20 วันถึงเดือนนึงอย่างเงี้ยวันละครั้ง
อืม อืม
ครั้งละกิน3 เม็ด
ครับ
ครับผมแค่นี้แหละ
ครั้งละประมาณ 2-3 เม็ดนะฮะ ครับผมพอรู้คุณประโยชน์เขาบอกว่าในส่วนของตัวนี้เรายังไม่พูดถึงนะฮะ
ครับ
ผมต่อเนื่องเรื่องของผลกุหลาบป่าเขาบอกว่า จากการวิจัยออกมาในส่วนของผลกุหลาบป่า 1. บรรเทาและป้องกันโรค
ครับ
2. ชะลอความแก่ ลดอาการอักเสบภายในร่างกายนี่คือผลกุหลาบป่านะครับคุณหมอ
ครับ
นะครับบรรเทาและป้องกันโรคมะเร็งฟื้นฟูร่างกายให้ภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะภูมิแพ้
ครับ
นะครับป้องกันโรคหัวใจ ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายลดน้ำตาลในเลือดหรือโรคเบาหวานลดความดันโลหิต ลดสารพิษในร่างกายลดไขมันในเส้นเลือดป้องกันโรคหลอดลมอักเสบ ปรับประจำเดือนให้เป็นปกตินะครับบำรุงตับม้ามให้แข็งแรงแล้วก็ทำให้ผิวพรรณผุดผ่องสดชื่นแก้อาการอ่อนเพลียลดไมเกรนนอนไม่หลับอันนี้คือคุณค่าของสิ่งที่อยู่ในผลกุหลาบป่า
ครับ
เมื่อมาเป็นแบบนี้เป็นแคปซูลเป็นอาหารเสริมเราต้องรับประทานเพื่อให้เห็นผลก็คือวันละ
ครับ
2-3 แคปซูล
ใช่
นะครับ
แต่ว่าครั้งหนึ่งต้องกินที่เดียวกัน
ครับ
ถ้าสมมติไม่มีอะไร โรคไม่มีอะไรไม่สบายอยู่ 2 เม็ด
อืม ครับ
ก็ได้ถ้าสมมติมีอะไรไม่สบายอะสมมติปอลองไม่หลับละ
อ่า
เนาะประจังแล้วไม่เลียเกี่ยวกับแพ้อากาศไงอย่างเงี้ยโอเควันละครั้งครั้งละ3
ครับ ครับ
เม็ด
3 เม็ดทานช่วงไหนครับ
ครับผม ช่วงไหนก็ได้นะที่จริงครับผมอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่
ช่วงไหนก็ได้ นะฮะ ก็แล้วแต่เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ยิ่งถ้าทานก่อนนอนยิ่งดีครับ
ครับผมครับผม
ร่างกายจะได้รับเต็มที่นะฮะ
ครับผม
นะครับพูดถึงในจุดนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับคุณหมอบอกว่าประมาณ 1-3 เดือน
ครับผม
ก็จะเห็นผลชัดเจน
ครับผมครับผม
สวยจากภายในสู่ภายนอกดีจากภายในสู่ภายนอกคืออะไรครับ
ครับ <laughs> เดี๋ยวจะพูดถึงคนกินข้าวไปแล้วเดี๋ยวก็เพราะว่าเราตรงนี้มีวิตามินอีกับวิตามินซี
ครับ อือฮึ
นะอันนี้เกี่ยวกับผิวพรรณอยู่แล้ว
ครับผม
กินข้าวไปแล้วเดี๋ยวก็คนจะรู้ค่อยๆรู้สึกผิวทางตัวเนียน
อือฮึ
นะเนียนมากเลย
อืม ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ครับผม
เขาเหมือนกับมีรังสีออร่าที่เกิดขึ้นมาคืออย่างเช่นว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็จะมีน้ำมีนวล
ครับผม
ดูแล้วสดใสดูแล้วแบบน่าจับจ้อง
ใช่ใช่
น่าจับตามอง
ครับ
และถ้าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายก็เหมือนกันจะพูดถึงเกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับฮอร์โมนด้วย
ครับ ครับผม
นะบางครั้งอายุ30ขึ้นไปแล้วก็ต้องขัดตรงนั้นขัดตรงนี้
อือฮึ ครับ
อันนี้ได้เข้าไปนะอาจจะเสริมเข้าไปคนได้
ครับผม
เนาะทางไทยผู้ชายเหมือนกันผู้ชายสมมติบอก ถึงเวลาแล้วเขามีตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นไม่ดี
ครับ
ที่จริงพูดง่ายๆกุหลาบตัวนี้ไม่ต้องมาพูดถึงสารอาหารต่างๆจริงๆเหตุผลง่ายๆที่เดียว
อืม ครับ
เขาทั้งให้ที่ไหน เลือดอุดตันอยู่ที่นู่น
อืม
เลือด หมุนเวียนไม่สะดวก
ครับ
ตัวนี้เข้าไปแล้วทั้งให้คนเลือดหมุนเวียนสะดวก
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดคนที่เป็นโรคความดัน นะฮะเป็นเบาหวานเกี่ยวกับเลือดตัวนี้เข้าไปเพื่อปรับให้เลือดมันอ่อนตัว
ใช่
เส้นเลือดอ่อนตัวเมื่อเลือดอ่อนตัวปั๊บไอ้พวกไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดมันก็หลุดไป มันก็เลือดไหลสะดวกเมื่อเลือดไหลสะดวกลมมา
ครับผม
หน้าตาก็ดีเหมือนเราเป็นหนุ่มใช่ไหม
ครับผม ใช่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 ถูกต้อง
นะตอนหนุ่มๆทุกอย่างมันก็ดีเพราะเลือดมันไหลเวียนสะดวก
ครับผม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดพอเราอายุเยอะขึ้นปั๊บ ไหลไปนู่นก็ติดไปนี่ก็ติดมันก็เลยทำให้เราดูไม่ดีนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วส่วนของที่บอกว่า ไอ้ตัวผลกุหลาบป่าที่มันช่วยป้องกันโรคมะเร็งนี่คือยังไงครับ
เพราะว่า SOD ตัวนี้นะจริงๆแล้วจะพูดถึงไม่ใช่ว่าเรียกว่าป้องกันจะพูดถึงเขา มีสารอยู่ตัวที่อยู่ข้างในเนาะถ้าสมมติบอกสมมติคุณเป็นมะเร็งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้นะทั้งให้คุณมะเร็งมากระจาย
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดที่ผมมีความรู้ก็คืออย่างเช่นว่าสมมุติว่ามะเร็งมีก้อนขนาดนี้
ครับผม
ไอ้ตัว SOD คือเป็นเอนไซม์ที่ปลอดสารพิษเนี่ยมันเข้าไปครอบเหมือนเอาแก้วเข้าไปครอบ
ครับผมคล้ายๆอย่างนี้
เมื่อครอบปั๊บตรงมะเร็งเนี่ยถ้ามันครอบปั๊บมันเหมือนไม่มีอากาศหายใจเนี่ย
ครับผม
นะครับมันก็ค่อยๆฝ่อค่อยๆเหี่ยวฝ่อเหี่ยวจนหายไปในที่สุด
ค่อยๆฟอครับผม ครับผม
นะครับนี่คือการป้องกัน
ครับ
แล้วการชะลอความแก่ล่ะครับ
ชอบข้างในเมื่อกี้บอกเขาเพราะว่าข้างในมีวิตามินอี
อ๋อ
ทุกคนรู้อยู่แล้ววิตามินอีก็จะเกี่ยวกับผิวพรรณอยู่แล้ว
อือฮึ อืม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 
วิตามินซี
อือฮึ
นะ
วิตามิน B1 B2 ที่ตามที่เห็นเนี่ยนะ
เนี่ยครับ ครับผม
ก็คือวิตามิน ที่มีทั้งหมดเกือบ20ชนิดเนี่ย
ครับผม
นี่คือร่างกายต้องการทั้งหมด
ครับผม
รวมทั้งกรดอะมิโนด้วยไอ้นี่คือเมื่อเราได้รับสมบูรณ์ร่างกายมันก็แก่ช้า
ครับผม
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง มันเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับ
ครับผม
ในส่วนของการลดสารพิษในร่างกายแล้วฮะยังไงครับ
那产品就是不同，เขามีค่าชื่อ ค่าแก้อักเสบ
อ๋อลดอาการอักเสบ
ถ้าเราตรงนี้ เราตรงนี้มีอยู่แล้วสมมติบอกคนเหมือนกันมีอะไรแผลอากาศใช่ไหมบางคนก็แผลฝุ่นน้ำแผลอันนี้อาชูอย่างนี้บ่อย
ครับ ครับ คือโรคภูมิแพ้แพ้อากาศ
ครับผมก็ใช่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 เราคงแผลตัวนี้ก็เราเห็นชัดเพราะว่าวิตามินซีสูง
ครับ อ๋อคุณผู้ชมครับใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ตื่นขึ้นมาปั๊บจามเจออากาศเย็นจาม
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงจามจนบางคนเนี่ยตรงโพรงจมูกตรงนี้จะบวม
ครับ
นะฮะคุณลองดูครับผมเคยให้ทางฝ่ายการตลาดเขาได้รับประทานดูคือตื่นมาตอนเช้าปั๊บมาแล้วฟิตฟัดฟิตฟัดบวมมาแล้วหน้าตาบวมชึงแต่พอสายๆแล้วจะหายแต่อากาศเย็นปั๊บเจอห้องแอร์หนาวไม่ได้ครับ
ครับผม
บวม ทานวันละ2เม็ด3เม็ดหรือ2เม็ดทุกวันเชื่อไหมครับว่าวันที่ทานมาปั๊บเขาก็ไม่หายบวมทันที
ใช่
นะฮะนี่คือป้องกันโรคภูมิแพ้เพราะวิตามินซีนี่เอง
ครับผม
นะครับสำหรับการลดอาการอักเสบเหมือนที่คุณหมอบอกว่าหมายถึงว่าภายในเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเป็นอะไรบ้าง
ครับ ครับ
กระเพาะเอยลำไส้เอยตับเอยไตเอย
ใช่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 
มันเป็นผงเป็นแผลเนี่ยตัวนี้เข้าไปช่วยสมานแผล
ครับ ครับผม
เป็นการลดอาการอักเสบนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณหมอบอกนะฮะแล้วการป้องกันการติดเชื้อเหมือนที่บอกว่าวิตามินซีมันช่วยป้องกันได้
ครับ
นะครับนี่คือผลดีของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผลกุหลาบป่านะครับผลดีที่บอกเนี่ยมันมาจากตัวกุหลาบป่า
ครับผม
เพราะคุณค่าและผลประโยชน์ของมันเนี่ยสูงมากๆผมย้ำอีกทีนะครับตัวเอนไซม์ที่พูดถึงเนี่ยเอนไซม์18
ครับ
ชนิด เอนไซม์ที่ร่างกายต้องการนะฮะโดยเฉพาะ SOD เป็นเอนไซม์ปลอดสารพิษและกรดอะมิโน18 ชนิดวิตามิน กว่า 20 ชนิดหรือเกือบ 20 ชนิดตรงนี้ฮะมันเข้ามาอยู่ในแผงเนี่ยฮะคุณผู้ชมลองคิดดูว่า คนเราถ้าเกิดเราจะทานวิตามินซีนะครับให้เพียงพอต่อร่างกายคุณหมอ
ครับ
ต้องทานสลัดผักถึง5จานต่อวัน5 ถ้วยต่อวัน
ครับผม ครับผม
ถามว่าใครจะไปทานไหวฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าทานไม่ไหวคือวิตามินซีไม่พอแน่
ใช่ใช่ใช่
นะครับหลายหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรเราวิตามินซีไม่พอไปซื้อไอ้เม็ดเปรี้ยวๆที่เป็นรสส้มบ้างรสอะไรบ้างให้เด็กกิน
ใช่ใช่ใช่
กินเข้าไปได้ถ้าเกิดไม่มีวิตามินซีจากผลไม้เป็นตัวเหนี่ยวนำเนี่ยร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุด
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับณวันนี้ผมมีอะไรที่จะพูดคุยอีกมากมายตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ 2009 เนี่ย
ครับ
กำลังมา ป้องกันยังไงนะคุณหมอ
เพราะว่าตรงนี้ผมก็บอกแล้วเข้าที่ข้างในมีสารเยอะๆ
ครับ
ทั้งให้เราอ่ะผมก็ถ้าสมมติคนอ่ะเป็นหวัดแล้วว่าเป็นไข้เป็นอะไร
ครับ
สุขภาพรู้สึกอ่อนเพลีย
อ่า
พลังไม่พอ
ครับ
ตรงนี้กินเข้าไปแล้วทั้งให้คุณสดชื่นทั้งให้คุณมีแรงตรงเนี้ย
อ่า ครับ
ข้างนอกก็เชื้อโรคเข้าไม่ยากหรอกไม่ง่ายหรอกครับผมครับผม
อืม ครับผม ฮะ คุณหมอบอกว่าคุณเอกทานแค่วันละ2เม็ดอ่ะ คุณเอกไปไหนก็ไม่ต้องปิดจมูกแล้วป้องกันไข้หวัดใหญ่2009ได้เพราะร่างกายคุณเอกแข็งแรง
ครับผมครับผม
วิตามินซีมันคือถ้าเกิดคุณเอกขาดวิตามินซีคือคุณเอกเป็นหวัดแน่
ครับผม
แต่ถ้าคุณเอกมีวิตามินซีเต็มที่พร้อมที่ต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ยยังไงก็ไม่เป็น
ครับผมครับ
เพราะร่างกายเราแข็งแรง
ใช่
นะครับนี่คือความเป็นจริงครับคุณผู้ชมครับและนอกจากนั้นสำหรับคุณสุภาพสตรีประจำเดือนปวดประจำเดือนปวดท้องมากๆทุกๆเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติ
ครับครับ ครับผม
ตัวนี้ช่วยได้ยังไงครับคุณหมอ
เขาเหมือนกัน就是ว่าปัจจัยเดินเขาเหมือนกันเมื่อกี้ผมก็บอกจริงๆนะเหตุผลอย่างเดียว就是พูดถึง
ครับ
ทั้งไข้เลือดหมุนเวียน ปัจจัยเดินมาไม่ปวดท้องจะเกี่ยวกับเลือดไปไม่ได้หรอครั้งหนึ่งสุดท้ายทั้งไข้ปวด
อ๋ออืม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 
ถ้าสมมติตรงนี้เข้าไปทั้งไข้เลือดหมุนเวียนแล้วเลือดออกมาสบายแล้ว ก็จะไม่ปวด
คือถ้าเลือดหมุนได้ทั้งร่างกายก็โอเค
ครับผมสำคัญตรงนี้แหละครับผมครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ดี นะฮะนี่คือผู้หญิงปวดประจำเดือนลดได้ช่วยได้
ใช่ใช่นี่
แล้ว สมาชิกสุภาพสตรีที่ประมาณ40ขึ้นโรควัยทองแล้วฮะ
ไว้ท้องอันนี้เกี่ยวกับฮอร์โมนด้วย
ฮอร์โมนเพศ
ตัวนี้เพราะว่าเหมือนกันเมื่อกี้บอกสารเยอะ
ครับ ครับ
ปรับฮอร์โมนได้ด้วย
อืม
ยาจีนสมุนไพรตัวนี้ที่จริงแล้วจะต้องพูดถึง เขาปรับเป็นสมบูรณ์
ครับ
นะเกี่ยวกับผู้ชายเกี่ยวกับมงจริงชอบของ ยินหยางอย่างเนี้ย
ยินหยางคือปรับหยินปรับหยางร้อนเย็น
ครับผม ครับผมทั้งให้ปกติ50-50 เสมอกันโอเคอันนี้จะไม่มีอะไร
ครับ ครับ อืม ครับผม
ถ้าสมมติผมที่ไหนคุณเหนื่อยมากๆแล้วว่าอะไรโอเค
อื
ต่างกันแล้ว
มอืมอืม
อาจจะอันนี้80อันนี้ 30อันนี้จะไม่ได้
ครับ ครับผม อ่าฮะ
所以 ยาจีนหรือว่าสมุนไพรตัวเนี้ย
ครับ
เมืองไทยเราก็สมุนไพรเหมือนกัน
ครับ
ท่านกินเข้าไปแล้วว่าท่านยังไงไปท่านให้เขาเสมอกันโอเคโรคหายไปครับผม
ครับ สรุปง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ ตัวกุหลาบป่าตัวเนี้ยฮะเป็นตัวที่เข้าไปปรับสภาพในร่างกายทำให้ร่างกายได้รับสารทุกอย่างครบสมบูรณ์ก็คือปรับหยินหยางนั่นเองการปรับหยินหยางคืออะไรก็คือความร้อนความเย็นให้มันเสมอกันถ้าเกิดคนเราเนี่ย ความเย็นสูงความร้อนต่ำก็มีปัญหาร่างกายความร้อนสูงความเย็นต่ำก็มีปัญหาร่างกายแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเสมอกันหยินหยางเสมอกันเนี่ยร่างกายของเราก็จะสมบูรณ์และแข็งแรง
ครับผม แน่นอน ครับผม ครับ
นะครับผู้ชม